สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะ คุณครูเจี๊ยบก็มีแบบฝึกทักษะ ในหน่วยครอบครัวของฉันของชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่สองนี้นะคะ คุณครูเจี๊ยบมีแบบฝึกมาให้เด็กๆถึงสองเล่มด้วยกันนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบุคคลและสถานที่แวดล้อมนะคะ และเล่มที่สองคือทักษะทางภาษาไทยหนึ่งนะคะ เด็กๆมารู้จักกับเล่มที่หนึ่งก่อนนะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมนะคะ ซึ่งหน้าแรกนะคะ เด็กๆเปิดมานะคะ จะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยอ่านคำกลอนให้เด็กๆ คำคล้องจองให้เด็กๆฟัง แล้วก็ให้เด็กๆฝึกระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูเจี๊ยบนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรามีใครบ้าง ครอบครัวของฉันมีกันมากมาย ปู่ย่าตายาย พี่ชายน้องสาว ยังมีพ่อแม่ดูแลทุกคราว ในบ้านสีขาวแสนอบอุ่นเอ่ย เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้าถัดไปนะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นแบบฝึก นะคะ คนนี้ใครหนอ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับปริศนาคำทาย นะคะ ฉันคือพ่อของแม่ แท้จริงฉันคือใคร เด็กๆทราบไหมคะ ว่าพ่อของแม่ของเรา คือใคร ถ้าเด็กๆไม่ทราบเด็กๆสามารถจะถามคุณพ่อคุณแม่ของเราได้นะคะ อ่า เด็กๆตอบว่าใครคะ มีปู่แล้วก็มีตา อ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบได้ถูกต้องนะคะ คือคุณตาของเรานั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป ฉันคือแม่ของพ่อรู้ไหมหนอว่าฉันคือใคร มีตัวเลือกก็คือคุณย่าและก็คุณยาย เด็กๆถามคุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบว่าคุณย่านะคะ คุณแม่ของคุณพ่อของเราก็คือคุณย่านั่นเองนะคะ ต่อไปหน้าถัดไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวว่าคุณพ่อมีหน้าที่ออกไปทำงานนะคะ ให้เด็กๆฝึกลากเส้นนะคะ ตามรอยปะ ให้สวยงามเลยนะคะ ดูสิคะว่า เด็กๆจะทำได้สวยแบบนี้ไหม อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ หน้าถัดไป อ่า ให้เด็กๆฝึกเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ นิ้วมือซึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ ให้ตรงกับสมาชิกในครอบครัวของเรา ว่าในครอบครัวของเรามีสมาชิกกี่คน ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูเจี๊ยบเลยค่ะ หนึ่งเสาธง เด็กๆสังเกตดูนิ้วมือนะคะ จะชี้เลขหนึ่งนะคะ อ่า สองหัวเป็ด เด็กๆนับนิ้วมือนะคะ มีทั้งหมดสองนิ้วนะคะ สามหยักหยัก เด็กๆเห็นไหมคะ นิ้วมือมีสามนะคะ และคนต่อไป สี่เรือใบ เด็กๆเห็นนิ้วมือไหมคะ มีสี่นิ้วนะคะ และคนสุดท้ายก็คือคุณแม่นะคะ ห้าท้องป่องนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีทั้งหมดห้านิ้ว อ่า ห้านิ้วตรงกับคำตอบอันไหนคะเด็กๆ เด็กๆช่วยครูเจี๊ยบตอบหน่อยค่ะ อ่า เด็กๆถูกต้องเลยค่ะ มีทั้งหมดห้าคนนะคะ สมาชิกในครอบครัวเด็กๆวงกลมสีแดงแบบนี้นะคะ หน้าถัดไปนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆฟังปริศนาคำทาย และเขียนวงกลมล้อมรอบคำให้สัมพันธ์กัน แล้วฝึกระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆฟังครูเจี๊ยบนะคะ อะไรเอ่ยมีหลังคา หน้าต่าง ประตู ใช้เป็นที่อยู่อาศัย รถใช่ไหมเอ่ย <laughs> หรือว่าจะเป็นบ้านคะเด็กๆ เด็กๆช่วยครูเจี๊ยบตอบสิคะ อ่า เด็กๆ ครูเจี๊ยบจะเฉลยแล้วนะคะ บ้าน เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนตอบถูก ไปขอรางวัลจากคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ อ่า และหน้าถัดไปนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรูปเลขาคณิตนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพรูปเลขาคณิตนะคะ ไปหาภาพส่วนประกอบของเอ่อบ้านให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยครูเจี๊ยบจะมีวงกลม มีสี่เหลี่ยม แล้วก็มีสามเหลี่ยมให้เด็กๆนะคะ เด็กๆสังเกตดูด้วยนะคะ อ่า วงกลมโยงไปหารูปวงกลมเล็กๆ เอ๊ะ เด็กๆช่วยครูเจี๊ยบหาสี่เหลี่ยมสิคะ อ่า ถูกต้องค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยครูเจี๊ยบหาสามเหลี่ยมสิคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ดูหน้าถัดไปนะคะ เขาให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าข้างบนนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ ก็จะมีพระอาทิตย์นะคะ ให้เด็กๆฝึกโยงเส้นนะคะ แสงแดดนะคะ ที่ไปที่บ้านของเรานะคะ อันที่สองจะเป็นเกี่ยวกับฝนนะคะ ฝนตกลงมานะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะให้สวยงามนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นเล่มที่สองนะคะ เป็นทักษะภาษาไทยหนึ่งนะคะ เปิดมาหน้าแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ะออกแบบปกหนังสือของตนเอง แล้วก็ฝึกเขียนชื่อนามสกุลของตนเองอย่างอิสระนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองแนะนำได้นะคะ แล้วก็วาดปกหนังสือตามอิสระของเด็กๆ เอามาให้คุณครูเจี๊ยบดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูเจี๊ยบมีรางวัลให้เด็กๆด้วยค่ะ และเด็กๆเปิดหน้าถัดไปนะคะ เขาอยากจะให้เด็กๆเนี่ยรู้จักพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว ว่ามีอะไรบ้าง กอไก่ถึงฮอนกฮูกที่ครูเจี๊ยบฝากคลิปให้เด็กๆท่องกุ๊กกุ๊กกอไก่เด็กๆท่องไปได้เลยนะคะ และหน้าถัดไปนะคะ เด็กๆฝึกเส้นพื้นฐานสำหรับเด็กๆอนุบาล หนึ่งทับสอง นะคะ เส้นเหล่านี้นะคะ จะทำให้เด็กๆมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะ และแบบฝึกทักษะชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง นะคะ ก็มีด้วยกันถึงสองเล่มนะคะ ในหน่วยครอบครัวของฉัน เด็กๆคะ ให้เด็กๆฝึก ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า คลิปนี้เราก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ